ถ้าคุณพูดว่าวิกฤตเทคโนโลยีอย่างนี้ละกันที่เกิดขึ้นจากแจ็คหม่าอะไรพวกนี้คุณว่ามันเป็นรัฐบาลทำปะใช่
อืม
แต่คุณรู้ไหมว่าปี
ครับ
21 รัฐบาลจีนออก คุณได้ยินว่า Three Red Line อยู่ดีก็บอกมาประกาศเลย3ข้อนี้บอกเนี่ยต่อไป Developer ทุกคนนะ จะต้องมีหนี้ต่อทุนหนี้ต่อทรัพย์สินหนี้ต่ออะไรเงี้ยห้ามเกินเท่านี้
อืม
คุณรู้ไหมว่าตอนที่เขาปักเรียก 12 ยักษ์ใหญ่developer ของจีนมาประชุมวันนั้นนะไม่มีใครนะผ่านทั้ง3ข้อเลย แล้วเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวให้เวลาปีหนึ่งอยู่ไปปรับให้ได้นะ ให้มันเข้าผ่าน3ข้อนี้ให้ได้นะ ผ่านไป1ปี 10 เจ้าผ่านทั้ง3ข้อ 2 เจ้าไม่ผ่านหนึ่งในนั้นต้องเป็น Evergrande ถ้ารัฐบาลไม่ออก Three Red Line มาปี 2021 Evergrande ก็จะไม่จบแบบนี้ แต่ถ้ารัฐบาลไม่ออกตอนนี้ Evergrande วันนี้อาจจะยังไม่เป็นไร แต่ผมการันตีคุณเลย มันจะเจ๊งแรงกว่านี้อีก ผมว่า1 property จีนไม่ลง แต่มันจะต้องมีคนเจ๊งบ้างนะ
ครับ
ต้องบอกก่อนนะ
อืม
2 เดี๋ยวมันจะเริ่มฟื้นตัว อาจจะประมาณไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ปีหน้า 3 ก็คือเศรษฐกิจจีนก็จะกลับมาฟื้น ผมถามนี้ดีกว่า property ขนาดตอนนี้มันเจ๊งอั้งมาเป็นปีแล้วนะ
เออ
เศรษฐกิจจีนมันยังโต
อืม
4-5% นะผมพูดผิดป่ะ
อืมครับ
เอาแล้วถ้าสมมติว่า property มันกลับมาเนี่ยดีขึ้นหรือกลับมา square หน่อยแล้วกันอะอย่าเรียกว่าดีขึ้นเลย เรียกว่าแบบ square หน่อยอะ
อืม
เศรษฐกิจจีนก็ 5-6% แล้ว ผมถามจริงๆมีใครเคยบอกผมแบบนี้ป่ะ
เหมือนจริงๆแล้วจีนถ้าฟังพี่หมูมีหลายข้อนะที่ดูจากภายนอกนะไม่พี่หมูเคยบอกผมละข้อหนึ่งคือตอนที่เขาปิดเมืองโควิดอ่ะจริงๆพี่หมูก็บอกจริงๆเขาก็ตั้งใจ ดึงตัว C ภายในไม่ใช่ว่าเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะที่
ไม่ แต่คุณอาจจะฟังแล้วตลกนะ
เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันละคล้ายๆกันละครับเรื่องวิกฤตไออสังหานี่ก็อาจจะมีและมีรับลมคมในละครับเชิญพี่หมูเลยครับอืม
ใช่ ผมถามว่า ถ้าคุณพูดว่าวิกฤตเทคโนโลยีอย่างนี้ละกันที่เกิดขึ้นจากแจ็คหม่าอะไรพวกนี้คุณว่ามันเป็นรัฐบาลทำป่ะ
อืม
ใช่
รัฐบาลตั้งใจไงอันนั้นน่ะ
รัฐบาลตั้งใจทุบเลยผมพูดอย่างนี้มันตรงถูกไหม
ใช่ ครับอันนั้น อืม
property ก็เหมือนกันแต่มันเกิดจากตรงนี้
อืม
3-4 ปีก่อนจะไม่ได้ปี 21 มา รัฐบาลก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ไอ้บริษัท property นี่นะมันใหญ่เกิน แล้วมันก็แบบ
อืม
เขาเรียกอะไร moral hazard คือมันนี่คือแบบ
ครับ
เอากู้เงินถูกแล้วก็มาซีซัวแล้วจริงๆมันไปไกลกว่าเมืองไทยอีกนะคุณรู้ว่าไปไกลเมืองไทยคืออะไร
อืม
เพราะจีนเนี่ยที่ดินเป็นของรัฐบาลหมดเพราะฉะนั้นบ้านส่วนใหญ่มันจึงเป็นอะไรครับ high rise
อืม
ไม่ low rise จะน้อยถูกไหมคุณวิคุณคริส
ครับครับ
เพราะที่ดินมันเป็นของรัฐไง พอมันเป็น high rise เนี่ย
ต้องสร้าง
การขายมันคืออะไรคุณคริส ขายก่อนสร้างทีหลัง
เหรอครับอืม
แต่ถ้าคุณขาย high low rise อ่ะคุณขายที่หลังสร้างก่อน หรือขายพร้อมๆคุณสังเกตนะ high low rise เนี่ยหรือบ้านนิดเดียวอ่ะ บางทีคุณเดินเข้าไปนะเฮ้ยทำไมที่ต้องว่างไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเขายังไม่ได้ขายหรือขายไม่ได้เขาก็เปิดเป็นเฟสๆไปไง
ยังไม่ได้ขาย โอเค โปรเจกต์ใหญ่ต้องรีบขายก่อนไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำ
ใช่
High Rise เพื่อดึงเงินดึงอะไรเข้ามาครับอืม
แต่คุณทำอย่างนี้ได้ไหม กับตึกอะ คอนโดไม่ได้คุณบอกเอ้ยไม่ได้ผมขาย10ชั้นแรกก่อนอีก20ชั้นข้างบนผมยังไม่ขายนะผมยังไม่สร้างทำได้ปะ
ไม่ได้ความเสี่ยงสูงไป ไม่ได้อืม
ไม่ได้คุณต้องเสร็จทั้งหมดทั้งตึกเลย
อืมอืม
นะ พอคุณทำอย่างเงี้ยคุณก็เลยต้อง presale ทั้งตึกเลย
อืม
แต่การ presale คือแปลว่าอะไรครับ เพราะในจีนเนี่ยเขาวางดาวเยอะ
อืม
กว่าคนไทยอีก ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเงินในก้อนนั้นนะ 20-30% ของมูลค่า
อืม
พวกพัฒนา developer มันก็เลยเหมือนกับเอา funding ตรงเนี้ยล่วงหน้าโดยที่ยังไม่ได้สร้างอ่ะ
อืม
เอาไปวนนะคุณเข้าใจผมพูดป่ะ
ครับ
แต่สิ่งนี้มันอาจจะไม่ค่อยเกิดกับไทยเพราะว่ามันมีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน อันนี้หนึ่งอันที่สองไทยเนี่ยมันยังมี
อืม
balance ระหว่าง low rise high rise ไง คือเราเพราะเราที่ดินมันเป็นเจ้าของได้ไง
ครับ อืม
มันไม่ใช่ leasehold อย่างเดียวมันเป็น freehold ด้วยไงแต่จีนมันไม่มี freehold ไง ดังนั้นเนี่ย character มันไม่เหมือนกันพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่าง Evergrande เนี่ยเอา Evergrande เลย Garden เนี่ยสองตัวเลยอะ สองตัวเนี้ยที่กำลังมีปัญหาถูกไหมโดยเฉพาะ Evergrande เนี่ย
ครับ
เพราะอะไร ก็เขาก็ทำแบบนี้แต่ที่ผมบอกเนี่ย
อืม
คือเอาตังของคนซื้อก่อนแล้วก็ไปสร้างโปรเจกต์ใหม่เปิดปุ๊บยังไม่ได้สร้างเลยแต่เปิดเนี่ยคุณต้องทำไงครับคุณต้องไปจ่ายสิทธิ์เช่าที่ดินใช่ไหมเช่ากับใคร
กับรัฐ
เช่ากับรัฐบาล local
อืม
มณฑลนี้ตำบลนี้ใช่ไหม เพราะนั่นคือสิทธิ์ที่เขาเป็นมีอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วพวกนี้เขาก็จะได้ตังค์แต่เขาก็จะมีหน้าที่อะไรครับพัฒนาถนนหนทางไฟอะไรให้เข้าไปในโปรเจกต์ไปต่อกับโปรเจกต์ถูกไหม
ครับ
เขาก็จะต้องไป funding พวกนี้ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว พวกเนี้ย เขาก็จะไปกู้ แต่คราวนี้ถ้ากู้กับแบงก์ตรงๆบางทีเนี่ยแบงก์ก็ไม่ให้ไงให้มั่งไม่ให้มั่งเขาก็เลยไปกู้กับที่เขาเรียกว่า non bank ของเขาของจีนเขาเรียกอะไรนะ ที่มันมีที่ตอนนี้มีปัญหาอยู่อะ
Shadow Bank เหรอครับอืม
ใช่ไหม shadow bank ใช่คือเขาก็ไปกู้กับพวกนี้มาเพราะฉะนั้นมันจะมี4ปาร์ตี้ที่มันจะเกี่ยวข้องกับ property จีน
ธนาคารเงาครับ โอ้
หนึ่ง คนซื้อนี่ซวยสุดนะ <laughs> ต้องบอกกันนะคือเอาตังค์ตัวเองเนี่ยเหมือนกับไป funding ให้กับคนผลิตคนสร้าง
โอ้ครับพัวพันหลายอย่างนะอันนี้ครับอืม
นะคนสร้าง อย่างเอ แล้วก็มีไอ้ local government ที่มีปัญหาใช่ไหมที่เราได้ยินกันอะ
อืม
แล้วก็จะมี shadow bank อ่ะผมไล่คุณฟังว่าคุณรู้ว่าจีนแก้อะไรไปแล้วบ้างอ่ะ
อืม อืม
หนึ่งผู้ซื้อเขาทำไงรู้ไหม
ครับ
เดิมเนี่ย เขาไอ้ที่ผมบอกว่าเขาสร้างปัญหาขึ้นมาเองเพราะอะไรมันคล้ายๆกับตอนที่เราสร้าง LTV ขึ้นมา จำได้ป่ะแบงก์ชาติที่กำหนด
อืม
LTV ขึ้นมาตอนนั้นนะแต่
ครับ
LTV เขาของเราอ่ะไม่รุนแรง คือแบบเป็นซอฟต์ แต่คุณรู้ไหมว่าปี21รัฐบาลจีนออกคุณได้ยินไหม
ครับ
Three Red Line
อืมยังไม่แน่ใจนี่ครับ
ได้ยินไหม ก็คือง่ายๆก็คือบอก อ่ะสามอยู่ดีก็บอกมาประกาศเลย3ข้อนี้บอกเนี่ยต่อไป developer ทุกคนนะจะต้องมีหนี้ต่อทุนหนี้ต่อทรัพย์สินหนี้ต่ออะไรเงี้ยห้ามเกินเท่านี้
อืม อืม
คุณรู้ไหมว่าตอนที่เขาปักเรียก12ยักษ์ใหญ่developer ของจีนมาประชุมวันนั้นนะ
ครับ
ทุกคน12คนเจ้าเลย ไม่มีใครนะผ่านทั้ง3ข้อเลย
อืม
ไม่มีเลยนะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวให้เวลาปีหนึ่ง อยู่ไปปรับให้ได้นะให้มันเข้าผ่าน3ข้อนี้ให้ได้นะ
ครับ
ถ้าใครสนใจเนี่ยไปอ่านรายละเอียดได้หรือไป Google ก็ขึ้นครับ ผ่าน3ข้อนี้ให้ได้นะ Three Red Line คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผ่านไป1ปี12เจ้า10เจ้า ผ่านทั้ง3ข้อ2เจ้าไม่ผ่าน2เจ้านั้นคุณไม่ต้องเดาหนึ่งในนั้นต้องเป็น เอเวอร์แกน
อืม
จริงอันนี้มันเรื่องจริงแล้วพอเอเวอร์แกนไม่ผ่านคราวนี้เอเวอร์แกนก็มีปัญหาแล้วเพราะว่าการที่ไม่ผ่านแปลว่าอะไรคุณไม่สามารถจะรีไฟแนนซ์
อืม
เข้าใจผมพูดอย่างพอคุณไม่สามารถจะรีไฟแนนซ์ไอ้เงินที่
จะมีปัญหาครับอืม
อะไรก็ไม่รู้เช่นคุณอาจจะไปลงทุนอย่างอื่นหรือคุณอาจจะไปไซฟอนหรืออะไรผมไม่รู้อ่ะ
อืม ครับ
นี่มันหมุนไม่ได้ นี่แหละก็คือมันก็เลยเกิด crisis ขึ้นมาอ่ะอย่างนั้นผมกลับมาถามใหม่ว่าถ้ารัฐบาลไม่ออก Three Red Line มาปี 2021 เอเวอร์แกนก็จะไม่จบแบบนี้
โอเค
คราวนี้ แต่ถ้ารัฐบาลไม่ออกตอนนี้เอเวอร์แกนวันนี้อาจจะยังไม่เป็นไร แต่ผมการันตีคุณเลย มันจะเจ๊งแรงกว่านี้อีก
โอเคพี่หมูแต่แปลว่าเขาถ้าเขาตั้งใจเนี่ยรัฐบาลเนี่ยผมถามมาถึงตอนนี้เลยแล้วทำไมวันนี้ตอนนี้เขาจะมาออกเงินกู้ที่บอกว่าแบบ ปล่อยเงินกู้โดยไม่ต้องประกันอะไรสักอย่างนะครับที่มีล่าสุดในการอัดฉีดเนี่ยเขาบอกเป็นการอัดฉีดของ
อ้าว
รัฐบาลจีนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอืมครับ
ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ได้ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้สมมุติถ้าตอน
อืม
3-4 ปีก่อนตอนแบงก์ชาติออกมาตรการสมมุติถ้าออกแรงกว่านั้นแล้วกันแล้วปรากฏว่ามันมีบางแบงก์เจ๊งหรือมีบาง property เจ๊งสมมุติแล้วกันนะคุณคริส
อืม
คุณว่ารัฐบาลหรือแบงก์ชาติต้องช่วยป่ะ ต้องแต่เราก็จะไม่เจอวิกฤตเราจะเจอแค่แบบ micro crisis อะแต่ไม่ใช่ mega crisis อะ
อืม
แต่เผอิญว่าประเทศไทยอะเราไม่ได้ไปขนาดนั้นเพราะว่าเรามีบทเรียนแล้วไงประเทศจีนมันไม่เคยมีบทเรียนอย่างนี้ถูกไหม อันนี้เป็นครั้งแรกของเขานะ ในรอบ20กว่าปีนะ
ครับ
มันก็ไม่แปลกนะ แต่ ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนรัฐบาลเองตอนที่ตัดสินใจทำ Three Red Line เนี่ย เขาก็ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเจ๊งไงแต่เขารู้ว่าถ้าเขาไม่ทำ มันจะลุกลาม
อืม
มันจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีก พอเขาทำปุ๊บมันก็เหมือนกับเบรกอ่ะคุณเข้าใจป่ะคุณใส่เบรกเข้าไปปุ๊บคราวนี้มันก็จะต้องมีอะไรครับ
อืม
มีคนที่ล้มตายบ้างมาคุณยิน
อืม
เพราะคุณอย่าลืมนะ developer ของจีนมันไม่ได้มี12เจ้านะมันมีเยอะกว่านั้นเยอะนะ
ครับ
แล้วผมถามว่า เวลามันมีปัญหาปุ๊บเนี้ย มันต้องมีคนเจ๊งอยู่แล้ว แล้วคุณก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมต้องช่วย
อืม
เอ้าก็อย่างที่ผมบอกอะ ถ้ามันเกิดปัญหาปุ๊บรัฐบาลก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมีปัญหา เนื่องจากมันโตเร็วถึงจะ control ยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้
ครับ
100% มันก็ต้องมีช่องโหว่อ่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน
ก็เหมือนกับการแบบหยุดแล้วก็ช่วยที่ยังไม่ให้ตายอะไรเงี้ยก็ล้อไปเรื่อยๆอา
พอมีช่องโหว่ปุ๊บคุณก็ค่อยๆมาแก้
ครับแก้แล้วก็อืมครับ
คุณก็ค่อยๆมาแก้
อืม
ทีละช็อตคราวนี้เขาแก้ยังไง ผู้ซื้อตอนแรกหยุดซื้อเลย เพราะ property เนี่ยมันคือ 70% 60% ของ wealth คนจีนนะ คราวนี้พอเขาหยุดซื้อแย่เลยคราวนี้ไม่มีปัญหาละไอ้บ้านที่สร้างไม่มีคนซื้อใช่ไหมเยอะไปหมดเลย รัฐบาลก็บอกเอางี้ เดี๋ยวเราจะลด เงินดาวจาก 3-40% เหลือ 20 สำหรับบ้านหลังแรก เป็นหลักเพราะอะไรถ้าบ้านหลังที่2ก็คือ speculate ใช่ไหม เราจะลดดอกเบี้ยสำหรับบ้านหลังแรกลง อัตราดอกเบี้ย คือเขาจะใช้วิธีการพวกนี้แล้วเขาก็จะมีเงินสนับสนุนอย่างอื่นอีก อันนี้ก็คือกรณีผู้ซื้อ ให้กลับมาระดับหนึ่งแล้วกัน กรณีรัฐบาล local ไอ้ที่เมื่อกี้ผมคงเคยได้ยินเนาะที่ FG อะไรนะLGF
ครับ
FV หรืออะไรเนี่ยใช่ไหม
อาครับๆ
local government อะไรอ่ะ
LPF อาครับใช่ครับ
คือพวกนี้มีปัญหาคุณ
ดูให้ครับ
รู้ข่าวใช่ไหมว่ารัฐบาลจีนทำยังไงรัฐบาลจีนอนุมัติงบประมาณขาดดุลเพิ่มขึ้นจาก 3.3% เนี่ยเป็น 3.8% ขาดดุล ปีหน้า เพื่อที่จะเอา 0.8% ซึ่งคิดเป็นผมจำไม่ได้ 100-200 billion ดอลลาร์
อืม
อัดฉีดเข้าไปให้กับ local government
ครับ
คือให้เขามี liquidity อ่ะภาษาง่ายๆถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็คือใส่ QE เล็กไม่อยากใส่ QE ให้ local government อ่ะ
ครับ
อันนี้เขาทำไปแล้วนะ กำลังทำอยู่ นี่ข้อที่2นะ ข้อที่3ก็คือ Shadow Bank วันนี้เขากำลังจัดการ Shadow Bank อยู่
อืม
เขากำลังจัดการ กำลังแบบ เกลี่ยอยู่ว่าจะเอายังไงกับตรงไหนยังไงดีนะ แต่เขาก็จะมีการลดดอกเบี้ยมีการทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือส่วนที่3ถูกไหม ส่วนที่4คือ developer เขาก็ทำนะคุณคริสคุณรู้เขาออกกฎ เขามีการปรับกฎ red line three red line ปรับยังไงรู้ไหม อย่างเช่นถ้าคุณคิดเนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่ได้เจ๊ง แล้วอยากซื้อบริษัทที่เจ๊ง
อืม
คุณคิดก็ต้องกู้ใช่ไหม เขาจะบอกว่าเงินกู้ที่เอามาซื้อกิจการเจ๊งเนี่ย ไม่นับเป็นหนี้ ที่จะเอามาคำนวณใน Three Red Line
อืม
อย่างนี้เข้าใจผมไหม สมมติคุณกู้มาปุ๊บถ้าคุณรวมปุ๊บคุณอาจจะกู้ไม่ได้เลย
ครับ
แต่ถ้าคุณซื้อกู้มาเพื่อซื้อกิจการในกรณีนี้เขาบอกเขายกเว้นให้
ก็มีช่องอีก
คุณเข้าใจอย่างว่า เขามีมาตรการไม่รู้กี่อย่างในการที่จะออกมาแต่คุณต้องยอมรับก่อนนะ
อืม ครับ
ว่ามาตรการพวกนี้มันเพิ่งออกมาประมาณเดือนนึงไงมั้ง2 เดือนอะไรเงี้ย
ครับ
คุณจะไปคาดหวังว่าไอ้เดือน2 เดือนมันจะปุ๊บปั๊บมันจะออกมาเลยมันคงไม่ได้ละมั้ง แต่ผมเชื่ออย่างนี้3
อืม
เดือน6 เดือนผมว่าเห็นผล สรุปคือ ผมว่า1 property จีนไม่ล้ม คุณเชื่อผมไหม
โอเค
เอาอยู่แต่มันจะต้องมีคนเจ๊งบ้างนะต้องบอกก่อนนะ
อืม อืม
2เดี๋ยวมันจะเริ่มฟื้นตัว อาจจะประมาณไตรมาส2ไตรมาส3ปีหน้า
อืม
3ก็คือเศรษฐกิจจีนก็จะกลับมาฟื้นผมถามนี้ดีกว่า property ขนาดตอนนี้มันเจ๊งอั้งมาเป็นปีแล้วนะ
เออ
เศรษฐกิจจีนมันยังโต
อืม
4-5% นะผมพูดผิดป่ะ
อืมครับ
เอาแล้วถ้าสมมติว่าจิต property มันกลับมาเนี่ย ดีขึ้นหรือกลับมา square หน่อยแล้วกันอะอย่าเรียกว่าดีขึ้นเลยเรียกว่าแบบ square หน่อยอะ
อืม
เศรษฐกิจจีนก็ 5-6% แล้ว ใช่ไหม
เป็นข่าวที่น่ายินดีครับพี่หมูครับอืม
ส่วน PMI ที่คุณถามผมอะ ที่คุณ PMI ที่คุณถามผมว่าทำไมมันน้อยก็ผมบอกแล้วว่าสัดส่วนมันน้อยลง โฟกัสมันน้อยลง คุณต้องไปดูจริงๆอ่ะมันถึงเวลาหรือยังที่คุณ เราต้องไปดู retail sales จีนเราต้องไปดูอะไรเหมือนที่เราดูจีของอเมริกา นึกออกไหม ผมว่าควรจะเป็นอย่างนั้นเปล่าเราดูอะไรบ้างของอเมริกา Non Farm Payroll Job Ad อะไรอย่าง Unemployment Rate
ครับ
Retail Sale
อืม
แล้วทำไมเราไม่ดูของจีนเป็นหลักเรามัวแต่ไปดู PMI ก็เพราะว่า เราถูกสอนมา 20 กว่าปีแล้วให้ดู PMI มันก็ไม่แปลกนะเพราะว่า 20 ปีที่ผ่านมาจีนมันโตด้วย export ไง แล้วมันแปลกตรงไหนแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วไง
สมการกำลังจะเปลี่ยนแล้ว อืมครับ อืม
เคลียร์ไหม
ใช่ เคลียร์